ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทครับพนมสารคาม จะเดินทางไปวัดครับ ก็แวะปั๊มน้ำมันปตทปั๊มปะพนม ฝนตกตลอดทางเลยครับ เดินทางมาปั๊มนี้เป็นปั๊มที่ใหญ่มาก แล้วก็ร้านกาแฟร้านนี้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปข้างนอกเข้าห้องน้ำก่อน มาดูบรรยากาศปั๊มที่เห็นรถจอดเยอะๆนี่ครับทั้งด้านหน้าด้านหลังที่ปั๊มนี่ก็ส่วนมากก็จะเดินทางไปชายแดนนะ ไปแสวงโชคซะส่วนใหญ่นี่คนมาพักส่วนมากเข้าห้องน้ำกินข้าวก็เดี๋ยวเราจะเดินไปห้องน้ำครับปั๊มนี้ก็จัดไว้สวยอยู่เหมือนกันก็แปลกใจว่า อ๋อ มันเป็นลูกเล็กๆที่มันหล่นลงมาแล้วเลอะเขาคุมไว้ก็เป็นปั๊มขยะใหญ่ฮะ รถที่จอดก็โน่นนะฮะ ชายแดนเกือบทั้งนั้น เมื่อกี้เดินสวนสองสามคน ก็เคยเห็นที่โน่นแต่ไม่กล้า ไม่ได้ถ่ายเขาครับ เป็นร้านกาแฟอเมซอนครับ ร้านมาเลอะมาเตอเลย มันตกหนาวแน่ๆ หนาวแน่ๆ นะสภาพร้านกาแฟ ก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ วันละหนึ่งร้อย อันนี้มีคนจองนะครับ เขาก็เลยว่างๆไว้ ก็มาในวันฝนตกฮะนี่ฮะ เป็นบริเวณรอบๆที่จอดรถจอดก็เต็มเหมือนเดิมครับ ฝากรถวันละร้อยก็ยังเต็มอยู่งี้เหมือนเดิม ในเป็น ชนะด่านนักเรียนฝั่งโน้นนะครับเนี่ยฝั่งโน้น โอ้ทำถนนครับตรงนี้ นี่ก็รถก็จอแจจอแจ นี่มารอรับลูก ทางฝั่งโน้นเขาก็เลิกโรงเรียนมาเหมือนกัน อันนี้ก็ ไปรับมาจากทัวร์ครับ เพื่อจะไปส่งนักท่องเที่ยว ใช่ ตอนนี้ออกมาจากแดนด่านของเราแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ก็มีเจ้าหน้าที่มารอตรวจกระเป๋าซึ่งทุกครั้งไม่มี อันนี้ก็คือประตูชัยนะครับ ถ้าอ่านจากนี้ นี่แหละครับไทยเพิ่งเสีย ให้กับเขมรปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนี่ครับ อ่าอ่าสองพัน อ่า หลังสงครามโลกมามานี่เองครับถ้าเท่าที่ดู ก็จำได้อยู่เมื่อครั้งหนึ่ง ตอนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยตอนเขมรแดงแตก มีนายพลเวียดนามคนหนึ่งถ้ากลับไปอ่านประวัติ เขาบอกว่า จะตีกรุงเทพให้แตกภายในสามวันนะครับ ช่วงนั้นนะคือผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่รู้ว่าเดือดคอมมิวนิสต์ สมัยเป็นเด็ก อายุแปดปีผมก็ได้หลบหน้าหลบหลังอยู่ ขนาดอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็มีเสียงหวอ ให้เข้าหลุมหลบภัยอะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าเดือดแถวนี้น่าจะเดือดกว่าครับเพราะว่าติดชายแดนเขมร ก็ ทำนะช่วงนั้น ถ้าดูประวัติย้อนหลังถ้าอ่านประวัติทหาร เขมรเฮงสำลินเนี่ยตีเขมรแดง รบกับเขมรแดงไง แล้วช่วงที่ เขากลับมาตีขึ้นได้ทหาร เขมรเฮงสำลินก็คือกลุ่มของเวียดนาม เขาบอกว่าเขาจะบุกไทย ไปถึงกรุงเทพ ภายในสามวันให้แตกประมาณนั้น แต่ก็ มันเหมือนของเรามีจีนช่วยไว้ครับจีนก็บุกทาง สาปาทาง เมืองแถนเนี่ย เวียดนามก็เลยกลับไปตั้งรับทางโน้นเลย ก็มาถึงด่าน ปอยเปตนะฮะ ที่ จะ ตรวจคนเข้าเมืองอันนี้ขายบุหรี่ ปลอดภาษีครับของแท้ ของแท้ร้อยบาทนะครับ ผ่านตมออกมาเลยนะครับ ฝนตกตามระเบียบครับ อ่าไม่รู้จะมีที่ ไปพอดีเลย กาแล็กซี่ครับ ไม่ทันนะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วข่าวคาสิโนมั้งถ้าดูรูปแบบ อ่ะบรรยากาศฝนตก รถคันสีเหลืองนะครับของกาแล็กซี่เพราะว่า เขามีรถบริการฟรีจนถึงโรงแรมคาสิโน ที่จริง แต่ไม่เคยนั่งตุกๆครับแต่มอเตอร์ไซค์สี่สิบบาทบรรยากาศนี้ นั่งไม่ได้ครับเปียกแน่นอน รถมาแล้วครับเดี๋ยวจะไปรอรถเพื่อเข้าคาสิโนแล้ว ก็ถ่ายที่เดิมๆเพิ่มเติมคือวันนี้ฝนตกนะครับ จุดนี้ก็เป็นไดมอนด์เก่าอ่ะ สภาพพอโดนไฟไหม้มา กว่าจะรื้อถอนเสร็จก็นานเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางเข้าอันนี้คนนั่งรถไปไม่เยอะครับ เพราะว่า อันนี้ฝนตกอ่ะถ้ามองทะลุเข้าข้างใน นนก็เป็นธนาคาร อันนี้ก็เป็น คาวคาสิโนอันนี้เป็นทางรถไฟสร้างไว้แต่รอห้าแล้วนะครับ ถนนเขาก็ไม่ได้เปิดใช้ทางนี้เขาปิดแล้วเขาให้วิ่งเข้าด้านนี้แล้ว ตึกกำลังก่อสร้างนี้ก็จะเป็นคาสิโนครับต่อไป ข้างบนเป็นโรงแรมเป็นของคาวคาสิโน ก็ไม่แน่ถ้าตรงนี้เปิดคนก็เข้า เข้าตรงนี้ครับเห็นไหม ก็ทำห้องโถงไว้สำหรับ พวกวัด เสี่ยงดวงอะประตูด้านเข้าสองข้างอันนี้ใกล้สุดแล้ว ใกล้แล้ว ไม่เกินปีนี้เปิดได้แน่นอน เขาสร้างมาตั้งแต่โควิดนะพอดีมันมีโควิดเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใกล้เป็นรูปเป็นร่างใกล้เสร็จแล้ว ต่อไปกาแล็กซี่ก็จะยากอยู่ถ้ามีตรงนี้มาดัก อันนี้ทำเป็นที่จอดรถข้างล่างนะตรงนี้รถไปรอด อันนี้ก็กลับมาเปิดใหม่เป็นเล็กๆนะแต่ก็มีคนเยอะอยู่มองเข้าไป อันนี้ตัว ข่าวคาสิโนเจ้าน่าจะเจ้าของเดียวกันกับตึกที่สร้างใหม่ข้างหน้านะครับ ก็วิ่งเข้ามาส่งคนนะครับ เขาจอดรูโน้นครับ มองลงข้างล่างก็มีคนโทร เช็คเบอร์บัญชีสงสัยบอกให้ลูกโอนเงินมาให้หรือเปล่าเงินค่ารถหมด <laughs> อันนี้เดอะซีซั่นนะ เป็นห้างภาษี แฟชั่นเซ็นเตอร์เดอะแฟชั่นเซ็นเตอร์ ห้างสีสัน เคยถามแล้วมันอ่านว่าสีสัน ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นนะครับข้างในนิดนึง แต่ว่าของขายแพงมากในเซเว่นหน้าเซเว่นเขาไม่ให้ถ่ายเลยนะครับผมก็แปลกใจว่า ทำไมมีอันนี้มีร้านสำหรับ คนชอบเที่ยวกลางคืนอันนี้ห้างเปิดใหม่แล้วครับสำเร็จแล้ว เนี่ยมีสตาร์บัคมาเปิดนี่เอ็มมาร์ทเจ้าเดิมครับ เคยตั้งอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาไม่ถึงปีก็ทำสำเร็จทำห้าง ที่เห็นก็เป็นสตาร์เวกัสครับ คลิปที่แล้วผมไม่รู้ยังไงกู Google เอาขึ้นหน้าหนึ่ง Google เฉยเลยการเดินทางเข้าปอยเปต ก็แปลกใจเมื่อวานผม ไลฟ์สดไปส่องเล่นอยู่บ้านฟ้าเมือนอยู่ดีๆไลฟ์สดแป๊บเดียวคนดูเกือบหมื่นเพื่อตามไปจากนี่จากที่ Google ลงไป ให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้จะพักที่แกลเล็กซี่นะครับจะขอห้องชั้นเก้าลองดูจะให้ดูบรรยากาศ ข้างล่างไกลๆจะได้ดู อันนี้เป็นคนงานนะครับถ้าลงไปตรงนี้ เป็นพนักงานครับ อ่านี่
ไม่คนคนละฟองกับฟองเยอะนะ
อืม พนักงานก็รู้จักกัน <laughs> ซื้อฝาก บอกฝากเพื่อนให้คนละกระป๋อง อันนี้อันนี้ก็เริ่มจะทำแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มจะมารีโนเวทเป็นเซาเห็นอะไรนะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นคาสิโนครับ ส่วนนี้เป็นร้านอาหารนะ อันนี้ ก็ถ่ายได้แต่ด้านหน้านะครับด้านในเขาไม่ให้ถ่ายก็น่าจะเห็นข้างหน้าน่าจะเอาได้ เพราะครั้งที่แล้วก็เห็นด้านหน้าที่ได้ อ่าถึงแล้วครับนั่งรถฟรีก็มีรถ รับตลอดนะครับใครอยากให้ทิปมาให้ได้ใครไม่อยากให้ทิปก็ได้ครับตรงนี้ ใช่ขอแค่นี้นะครับ